สวัสดีค่ะ ระทึกรถกระบะถูกน้ำซัดสูญหายทั้งคนทั้งรถ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุน้ำซัดรถยนต์กระบะอีซูซุตอนครึ่ง ทะเบียน ผตห้าหกห้า สงขลา ตกลงไปในคลองทุ่งงาย หลังตลาดนัดบ้านทุ่งง่าย ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ส่วนคนขับรถกระบะชื่อนายวีรยุทธ์อายุ หกสิบเจ็ด ปี ติดอยู่ภายในรถและถูกกระแสน้ำพัดพาลอยไปในคลองห่างจากจุดที่ตกลงไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โดยรถกระบะโผล่เห็นแค่หลังคา ทางด้านผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันนี้ได้ขับฝ่ากระแสน้ำค่อนข้างลึกและน้ำไหลเชี่ยวและรถเกิดไปดับกลางสะพาน โดยคนขับได้ลงมาจากรถแล้ว แต่ยืนอยู่ข้างรถกระแสน้ำได้ซัดรถกระบะและพาคนขับลงไปในคลอง ทั้งคนทั้งรถหายไป หน่วยกู้ภัยมูลนิธินิมิตภาพสามัคคี ท่งเสียเซี่ยงตึ้งหาดใหญ่ได้ส่งนักประดาน้ำลงไปงมหาคนขับที่คาดว่าอาจจะติดอยู่ภายในรถ แต่ก็ไม่พบคาดว่าถูกน้ำพัดไปตอนนี้ยังสูญหาย หน่วยกู้ภัยและชาวบ้านได้ช่วยกันดึงรถกระบะคันนี้ขึ้นมาจากน้ำแล้ว จะค้นหาคนขับอีกครั้ง ขอบคุณมุมข่าวค่ะ